ของดีต้องบอกต่อค่ะ คณะวิศวะ ม.มหิดล ผนึกกำลัง สสส.เผยสุดยอดผลงานวิจัยออกกำลังกายท่าฤาษีดัดตน ทั้ง 5 ท่า ช่วยลดความเครียดบรรเทาออฟฟิศซินโดรม ในงาน Good Health Great Thoughts สร้างสุขภาพกายผ่อนคลายสุขภาพจิต ด้วยไทยโยคะ เดินหน้ารณรงค์กระตุ้นประชาชน นำศาสตร์ไปประยุกต์ใช้เพื่อสุขภาพกายสุขภาพจิตที่ดีขึ้น เมื่อวันที่ 24 มีนาคมที่ผ่านมา ณ ศาลาภิรมย์ภักดี สวนลุมพินี กรุงเทพ คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล ร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส. จัดงาน Good Health Great Thoughts สร้างสุขภาพกาย ผ่อนคลายสุขภาพจิต ด้วยไทยโยคะ แถลงสุดยอดผลงานวิจัยการออกกำลังกายท่าฤาษีดัดตน ช่วยลดความเครียดเนื่องจากคลื่นสมองส่วนหน้าอัลฟาและเดลต้าเกิดการเปลี่ยนแปลงและบรรเทาอาการออฟฟิศซินโดรม โดยมีงานวิจัยรองรับเพื่อรณรงค์และกระตุ้นให้ประชาชนทุกคนได้นำศาสตร์ไทยโยคะมาประยุกต์ใช้ ภายในงานได้รับเกียรติจากดร.นายแพทย์ไพโรจน์ เสาน่วม รองผู้จัดการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส.และรองศาสตราจารย์ดร.ยศชนันท์ วงศ์สวัสดิ์ ผู้อำนวยการสถาบันบริหารจัดการเทคโนโลยีและนวัตกรรมมหาวิทยาลัยมหิดล เป็นประธานเปิดงาน
ครับวันนี้นะครับก็เป็นการแถลงข่าวแล้วก็จัดกิจกรรมเปิดตัวนะครับ โครงการ Good Health Great Thought นะครับสร้างสุขภาพกายผ่อนคลายสุขภาพจิตนะครับซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างสสส.และคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับและอีกภาคีอีกหลายภาคส่วนนะครับเราได้ศึกษาวิจัยนะครับเอาศิลปวัฒนธรรมไทยนะครับโดยเฉพาะฤาษีดัดตนนะครับมาวิเคราะห์ดูว่าการทำท่าฤาษีดัดตนเนี่ยนะครับมีการ ทำให้ร่างกายเนี่ยเกิด กิจกรรมทางกายอย่างไรบ้างนะครับเพื่อที่จะเอาข้อมูลนี้นะครับมาส่งเสริมการมีกิจกรรมทางกายของคนไทยในวงกว้างต่อไปนะครับอย่างที่เราทราบนะครับว่าการมีกิจกรรมทางกายเนี่ยมี หลากหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเดินจะวิ่งว่ายน้ำจักรยานนะครับแต่อีกหลายส่วนนะครับมีความสนใจครับที่จะมาทำโยคะนะครับหรือว่าทำแอโรบิกนะครับซึ่งใน นวัตกรรมแบบไทยๆของเราซึ่งมีมานานแล้วเนี่ยนะครับก็คือ ท่าฤาษีดัดตนนะครับซึ่งตอนนี้ครับผลงานวิจัยจากคณะวิศวะมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยนะครับก็ได้พิสูจน์ออกมาแล้วนะครับว่าท่าฤาษีดัดตนเนี่ย มีประโยชน์นะต่อร่างกายต่อการส่งเสริมกิจกรรมทางกายนะครับแล้วก็มีผลกระทบในเชิงบวกนะครับต่อการพัฒนาทางด้านสมองและจิตใจนะครับเราก็อยากนำความรู้เหล่านี้ครับมาเผยแพร่ในวงกว้างนะครับมีการประชาสัมพันธ์มีการ จัดพัฒนาศักยภาพให้คนที่สนใจนะฮะแล้วก็จะคนเหล่านี้นะครับจะเผยแพร่นะครับความรู้เหล่านี้แล้วก็ไปฝึกปฏิบัตินะครับแล้วก็ทำให้นะครับคนที่อยากออกกำลังกายอยากมีกำลังกายนะครับมีทางเลือกเพิ่มนะครับที่จะมาเล่น ฤาษีดัดตนนะครับหรือที่เราเรียกภาษาไทยนะครับก็คือไทยโยคะนะครับก็หวังว่าโครงการนี้นะครับจะเกิดประโยชน์ในวงกว้างนะครับแล้วก็เป็นทางเลือกให้คนไทยหรือคนที่สนใจนะครับที่จะมีกิจกรรมทางกายแล้วก็จะช่วยทำให้ร่างกายแข็งแรงลดโรค NCD ครับ
ก็ขออนุญาตเล่าเพิ่มเติมนะฮะถึงประโยชน์ตรงนี้หลายคนก็มองว่าไทยโยคะหรือว่าโยคะเนี่ยหรือว่าเอ็กซ์ไซส์ต่างๆเนี่ยเป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์นะ แต่เราจะสามารถพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ได้ยังไงบ้างว่าคนไหนควรที่จะทำกิจกรรมแบบไหนนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ในทีมวิจัยนะครับที่นอกจากคณะวิศวะมหิดลนะครับก็ยังมี ทางมหาวิทยาลัยนวมินทร์นะครับวชิรพยาบาลแล้วก็คณะวิทยาศาสตร์การกีฬาของเราเข้ามาร่วมด้วยนะครับก็จะทำเป็น2ส่วนนะครับส่วนเรื่องเกี่ยวกับสมองนะครับเราก็พยายามที่จะดูว่า สมองมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างเกิดความรีแลกซ์หรือว่าเป็นลักษณะที่จะช่วยผู้ที่มีปัญหาในด้านไหนนะครับเกี่ยวกับทางด้านของ mental นะครับตรงนี้เราก็พยายามทำการทดลองเพื่อพิสูจน์นะครับแล้วก็อีกงานหนึ่งก็คือเรื่องของกล้ามเนื้อแน่นอนว่าเราเห็นชัดเจนแล้วว่ากล้ามเนื้อเราเนี่ยบางส่วนตึงนะฮะเราก็จะมาดูว่าโดยลงรายละเอียดเลยนะครับว่าไทยโยคะเนี่ยท่าไหนเนี่ยที่จะเหมาะกับทั้งผู้สูงอายุท่าไหนที่จะเหมาะกับผู้ที่มีปัญหาออฟฟิศซินโดรมแบบไหนบ้างโดยเฉพาะเรื่องของ NCD นะครับตรงนี้ก็ทางทีมวิจัยก็ได้มีผลการทดลองเบื้องต้นคร่าวๆมาแล้ววันนี้ก็ถือเป็นการเปิดตัวเพื่อให้ทุกคนเนี่ยมองเห็นกระบวนการในการทำงานทำการวิจัยนะครับเนื่องจากงานวิจัยที่ดีก็ต้องการที่จะได้รับความสนับสนุนจากหลายภาคส่วนนะครับก็จะสามารถที่จะขยายผลตรงนี้นะครับเพื่อกิจกรรมของไทยครับ
ครับวันนี้นะครับกิจกรรมที่เราได้เปิดตัวเนี่ยครับหลังจากนี้เราจะเผยแพร่ในวงกว้างนะครับผ่านสื่อนะครับผ่านการอบรมเทรนนิ่งนะครับแล้วก็จะวัดผลติดตามเป็นระยะระยะนะครับ ที่สำคัญนะครับเราอยากเชิญชวนนะครับให้หลายๆคนเนี่ยนะครับที่มีความสนใจที่อยากออกกำลังกายในรูปแบบไทยๆนะครับโดยเฉพาะฤาษีดัดตนเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นองค์ความรู้ของคนไทยเราโดยตรงนะฮะแล้วก็ผ่านการพิสูจน์โดยวิทยาศาสตร์ออกมาแล้วว่าส่งผลกระทบทั้งร่างกายและจิตใจนะครับก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนได้ลองมาเล่น หรือว่าทำท่าฤาษีดัดตนนี้นะครับ
ในงานก็จะมีกิจกรรมด้วยนะ
ครับวันนี้ครับเราจัดงานกันที่สวนลุมนะครับเป็นการเปิดตัวแล้วก็มีการกิจกรรมสาธิตนะครับโดย สาธิตท่าฤาษีดัดตนในท่าต่างๆนะครับก็สามารถที่จะนำไปฝึกแล้วก็ลองดูตามศักยภาพของแต่ละคนนะครับ
ครับ